วิธีนะครับที่จะทำให้เราลดต้นทุนแบบง่ายๆเลย แล้วก็ได้ผลจริงมีอะไรบ้าง เรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ เรามาดูก่อนนะครับ ต้นทุนสูงนะเกิดจากอะไรก็เกิดจากทั้งเรื่องของคนนะครับ เครื่องจักรอุปกรณ์ วิธีการทำงาน การจัดการ การวัด และก็สิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยเกิดต้นทุนสูงขึ้นมานะครับ คราวนี้ถ้าเราจะมา จัดการกับต้นทุนนะครับ ต้นทุนสูงจะจัดการไงบ้าง เรามาดูพร้อมๆกันก่อนนะครับ เรามาดูเลยนะครับ อันนี้ผมก็เป็นบทความสู้ต้นทุนสูงนะครับ บทความหมายเลขที่31นะครับ ในเสียงก้องจากห้องผู้บริหารที่ผมเขียนอยู่ทุกวันนะครับ คราวนี้เรามาดูประเด็นกันเนาะ ก็คือว่าสู้ต้นทุนสูงเนี่ยไอปีศาจเนี่ยมันมาแล้วนะครับ มันต้นทุนสูงแล้ว เขาจะมาจัดการเรา เราต้องช่วยกันแล้ว เราจะทำไงได้บ้าง มี 5 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ 1 ก็คือเราเนี่ยต้องปลุกจิตสำนึกครับ เรื่องของต้นทุนนะครับ โดยที่หัวหน้างานเนี่ยควรจะไปพูดคุยกับลูกน้องว่าเฮ้ยต้นทุนเนี่ยมันสูงขึ้นแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงค่าวัตถุดิบ ค่าโสหุ้ยค่าขนส่งอะไรต่างๆ แน่นอนถ้าเรายังทำตัวแบบนี้ค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันประหยัด ข้อที่ 2 ก็คือต้องส่งเสริมให้พนักงานเนี่ยทำงานอย่างมีวินัย โดยที่ทุกคนเนี่ยต้องมีวินัยในการทำงาน เช่นเขาบอกให้ปฏิบัติขั้นตอนอะไรเราก็ต้องปฏิบัติตามนั้นนะครับ เราอย่าไปฝืนหรืออย่าไปต้านหรืออย่าไปทำที่มันตรงข้ามกับมาตรฐานที่เขากำหนดเอาไว้ ข้อที่ 3 ก็คือเราต้องตรวจสอบหาจุดบกพร่องนะครับ แล้วต้องรีบแก้ไขทันที เช่นจุดที่ทำให้เกิดของเสีย จุดที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ จุดที่ทำให้เกิดต้นทุนสูง หรือจุดที่อาจจะทำให้พนักงานเกิดความเมื่อยล้าทำงาน แล้วก็ล่าช้านั่นเองนะครับ ข้อที่ 4 ก็คือเราต้องเตรียมความพร้อมนะครับ เราต้องเตรียมความพร้อมเลยนะครับ แล้วก็พัฒนาตนเองให้เก่งขึ้นนะครับ โดยที่การเตรียมความพร้อมเนี่ยก็อย่างเช่น เตรียมการฝึกอบรมเตรียมเกี่ยวกับขั้นตอนการปฏิบัติงาน เตรียมเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ให้พร้อมก่อนที่เราจะเริ่มงานนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเราจะต้องมาปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือหัวใจสำคัญของการทำไคเส้นนั่นเองนะครับ คือการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ถ้าเราทำได้แบบนี้เราก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ดร.ทองพันชั่งลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามใน Facebook นะครับดร.ทองพันชั่งได้เพื่อรับข่าวสารสดใหม่ทุกเช้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ